มีธรรมภาษิต ที่ปรากฏในขุททกนิกาย เถรคาถาความว่า สีลังเสตุงมเหสักโข สีลังคันโทอนุตตโร สีลังวิเลปนังเศรษฐัง เยนวาติติโสติสัง ศีลเป็นสะพานข้ามฟาก ที่มั่นคงแข็งแรงมาก ศีลมีกลิ่นหอมอันยอดเยี่ยม ศีลมีเครื่องลูบไล้อันประเสริฐสุด บุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยศีล ย่อมหอมฟุ้งไปทั่วทุกสารทิศ กลิ่นดอกไม้ หรือคันธชาติทั้งหลายในโลกนี้ แม้จะหอมเพียงใด ก็ไม่หอมทวนลม แต่กลิ่นของศีลของผู้มีศีลนั้น หอมฟุ้งไปทั้งตามลม และทวนลม อีกทั้งยังไปได้ไกลและสูงถึงเทวโลกทีเดียวนะจ๊ะ ความสุขของมนุษย์ประการหนึ่ง คือการอยู่อย่างไม่มีเวร ไม่มีภัยกับใคร เป็นความสุขที่ปราณีตกว่าการทำทาน ที่เรารู้จักกันโดยทั่วไป หรือทำสังคมสงเคราะห์แก่ผู้ด้อยโอกาส เพราะไม่ได้ทำลายสิ่งของตัวเอง ไม่ทำให้ตนและคนอื่นเดือดร้อน วันเวลาที่ผ่านไปนั้น หากเราสามารถ รักษาภาวะปกติของตัวเองเอาไว้ได้ ไม่ไปฆ่าสัตว์ ไม่ทำลายล้างชีวิตของใคร ไม่ลักขโมยสิ่งของ อันเป็นที่รักของคนอื่นเป็นต้น ความร่มเย็นเป็นสุข นอกจากจะบังเกิดขึ้น กับตนเองแล้ว ยังแผ่ปกคลุมไปสู่คนรอบข้าง ไปสู่สังคม ทำให้เศรษฐกิจเจริญรุ่งเรือง ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลอีกด้วย ผลในการรักษาศีลนี้ สามารถบรรดาลสุขให้ได้ดังใจปรารถนา เป็นประดุจแก้วสารพัดนึก ซึ่งวันนี้ เราจะมาติดตาม รับฟังเรื่องราวตัวอย่าง จากกุรุธรรมชาดกกันนะจ๊ะ สืบเนื่องจากเมื่อวานนี้ หลวงพ่อได้เล่าเรื่องของภิกษุรูปหนึ่ง ที่ได้ดีดกรวดใส่ตาหงส์ จากด้านซ้ายทะลุตาขวา และหงส์ทนบาดแผลไม่ไหว ได้ตกลงมาตายอย่างน่าเวทนา พระบรมศาสดาครั้นทรงทราบเรื่อง ก็ทรงตำหนิภิกษุรูปนั้น เพราะทรงเห็นว่าการทำปาณาติบาต เป็นสิ่งที่ไม่สมควรแก่สมณะ สมณะควรมีเมตตาต่อสรรพสัตว์ทุกชนิด บัณฑิตในสมัยก่อน เห็นความผิดพลาด แม้เพียงเล็กน้อยของตัวเอง ยังรู้สึกรังเกียจ แต่ภิกษุรูปนี้ ได้ล่วงละเมิดศีล ที่พระองค์ทรงบัญญัติเอาไว้ นับเป็นเรื่องน่าตำหนิ และพระองค์ก็ทรงเล่าเรื่องในอดีต ให้ภิกษุสงฆ์ฟังว่า ในอดีตกาล เมื่อพระราชาพระนามว่าธนัญชัยกรพยราช ครองราชอยู่ในพระนครอินทปัต ในแคว้นกุรุ พระโพธิสัตว์ถือปฏิสนธิ ในพระครรภ์ของพระอัครมเหสี เมื่อประสูติและทรงเจริญวัยแล้ว ก็ได้เล่าเรียนศิลปะทุกอย่าง จากเมืองตักกศิลา หลังจากจบการศึกษา พระเจ้าธนัญชัยกรพยราช ก็ทรงแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง อุปราช ต่อมาเมื่อพระองค์สวรคตแล้ว พระโพธิสัตว์ก็ได้ดำรงอยู่ในราชสมบัติ และก็ได้รับการเฉลิมพระนามว่าธนัญชัย เหมือนกับพระราชบิดา ทรงดำรงมั่นอยู่ในทศพิธ พระราชธรรม ทรงประพฤติในครุธรรม ซึ่งก็คือศีลห้านั่นเอง พระโพธิสัตว์ทรงรักษาศีลห้า ได้บริสุทธิ์ แม้แต่พระมารดาของพระองค์ พระอัครมเหสี พระอุปราชผู้เป็นพระอนุชา พราหมณ์ผู้เป็นปุโรหิต อำมาตย์กรมที่นา มหามาตย์กรมการเกษตร เศรษฐีสารถี นายประตู หรือแม้กระทั่งนางวรรณทาสี ผู้เป็นหญิงงามเมือง ก็สามารถรักษาครุธรรม ได้บริสุทธิ์บริบูรณ์เหมือนพระโพธิสัตว์ พระเจ้าธนัญชัย ทรงรับสั่งให้สร้างโรงทาน6แห่งคือ ที่ประตูพระนครทั้ง4แห่ง ที่กลางเมืองและที่ประตูพระนิเวศ ทรงสละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ วันละ600,000 กหาปณะทุกวัน พระโพธิสัตว์ ได้บริจาคทานถึงขนาดที่ว่า เมืองของพระองค์ไม่ต้องทำไร่ไถนากันเลยทีเดียว ทำให้ชื่อเสียงกิตติคุณ อันงดงามของพระองค์ ได้ขจรกระจายแผ่ปกคลุมไปทั่วชมพูทวีป ต่อมาที่แคว้นกาลิงคะ ได้เกิดแห้งแล้ง ซ้ำร้ายยังเกิดโรคระบาด จนประชาชนไม่อาจทนได้ต่อไปอีก จึงรวมตัวกันไปร้องทุกข์ที่ประตูวัง ของพระเจ้ากาลิงคะ พระเจ้ากาลิงคะทรงแก้ปัญหาตามแบบอย่าง ของพระราชาองค์กร โดยทรงทำทาน และรักษาศีลแปดเป็นเวลา7 วัน ติดต่อกัน แต่ถึงกระนั้นฝนก็ยังไม่ตก พระองค์จะปรึกษาเหล่าอำมาตย์ ก็ได้รับรายงานว่าที่แคว้นกุรุ ซึ่งปกครองโดยพระเจ้าธนัญชัย บ้านเมืองได้สงบร่มเย็นมาช้านาน น่าจะเป็นเพราะแคว้นนั้น มีช้างมงคล ซึ่งมีสีงดงาม ดังดอกอัญชัน ชื่อว่าอัญชนะสันนิพะ พอพระเจ้ากาลิงคะได้สดับเช่นนั้น ก็ทรงวิตกว่า พระเจ้าธนัญชัยมีเดชานุภาพเกรียงไกร ยากที่จะมีพระราชาองค์ใดๆต่อกรกับพระองค์ได้ อีกทั้งยังเป็นที่รักของมหาชน ทุกหัวเมือง ว่าเป็นเช่นนี้ เราจะนำช้างมงคลมาได้อย่างไร พวกมาตย์กราบทูลว่า ข้าแต่มหาราช การรบพุ่งไม่มีความจำเป็นหรอกพระเจ้าค่ะ พระเจ้าธนัญชัยทรงยินดียิ่ง ในการบริจาคทาน แม้จะตัดพระเศียรบริจาค พระองค์ก็ไม่ได้ปริปากตัดพ้อให้ได้ยิน หรือจะควักพระเนตรทั้งสอง ที่สมบูรณ์ทุกอย่าง ก็ยินดีสละให้ ฉะนั้น จึงไม่ต้องพูดถึงเรื่องราชสมบัติ เมื่อมีใครไปขอ พระเจ้าธนัญชัยยินดีสละให้ทันที ส่วนเรื่องช้างมงคล เป็นเรื่องเล็กน้อยยิ่ง หากพวกข้าพระองค์เดินทางไปทูลขอ รับรองว่าพระเจ้าธนัญชัย ก็จะทรงประทานให้ด้วยพระทัยยินดียิ่งนักพระเจ้าค่ะ พระเจ้ากาลิงคราช ทรงสดับแล้ว ก็รู้สึกสบายพระทัยขึ้นมา จึงรับสั่งให้พราหมณ์8 คน ไปขอช้างมงคลทันที พอพราหมณ์ทั้ง8ไปถึง เนื่องจากยังเหน็ดเหนื่อยกับการเดินทางไกลอยู่ จึงพักอยู่ที่ประตูพระนคร เป็นเวลา 2-3 วัน ขณะเดียวกันก็คอยสังเกตการควบคู่ไปด้วย จากนั้นก็ได้ถามคนแจกทานว่า เมื่อไหร่พระราชา จะเสด็จมาโรงทาน เจ้าหน้าที่ก็บอกว่า พระราชาจะเสด็จมาในวัน14 ค่ำ 15 ค่ำและก็วัน8 ค่ำปักหนึ่งจะเสด็จมา3 วัน พรุ่งนี้ ก็เป็นวันเพ็ญ15 ค่ำแล้ว เพราะฉะนั้น พระราชาจะเสด็จมาในวันพรุ่งนี้ หากพวกท่านต้องการพบพระราชาของพวกเรา ก็อยู่รอเข้าเฝ้า ในวันพรุ่งนี้เถิด วันรุ่งขึ้น เมื่อพวกพราหมณ์ได้เห็นพระโพธิสัตว์ ทรงช้างมงคล เสด็จมาโรงทานพร้อมกับบริวาร ก็เข้าไปกราบบังคมทูลว่า ข้าแต่สมมุติเทพ พวกเปี่ยมล้นด้วยบุญญาบารมี พวกข้าพระองค์ได้ทราบศรัทธาและศีลของพระองค์แล้ว จึงขอรับพระราชทานเอาทองคำแลกกับช้าง มีสีดังดอกอัญชัน เพื่อนำไปแคว้นกาลิงคราช โดยหวังว่า ฝนจะตกต้องตามฤดูกาลพระเจ้าค่ะ พระโพธิสัตว์ได้สดับดังนั้น จึงตรัสว่า ดูก่อนพราหมณ์ ท่านไม่ต้องเอาทรัพย์ มาแลกกับมงคลหัตถีของเราหรอก เราจะให้ช้างตัวประเสริฐนี้ แก่พวกท่านโดยไม่ต้องการสิ่งตอบแทนเลย เพราะสัตว์ทุกชนิด เมื่อมีผู้ใดมาหาเรา เพื่อขอสัตว์เหล่านั้น เรายินดีสละให้ทั้งนั้น ดูก่อนพราหมณ์ เราจะให้ช้างเชือกนี้ อันควรเป็นราชพาหนะ ประดับตกแต่งด้วยเครื่องประดับ ปกคลุมตะพองด้วยตาข่ายทอง พร้อมทั้งนายหัตถาจารย์แก่พวกท่าน ขอพวกท่านจงรับไปตามปรารถนาเถิด ครั้นพระโพธิสัตว์ตรัสให้ โดยพระวาจาแล้ว ก็เสด็จลงจากคอช้าง ทรงดำเนินเวียนขวาไป3 รอบ เพื่อพิจารณาดูว่า มีตำแหน่งตรงไหน ยังไม่ได้ประดับตกแต่ง ก็จะได้ประดับตกแต่งให้เรียบร้อยเสียก่อน แล้วจึงค่อยมอบให้ ครั้นทอดพระเนตรไม่เห็นข้อบกพร่อง จึงทรงเอางวงของช้าง วางบนมือของพราหมณ์ทั้งแปด แล้วได้เอาพระสุวรรณพิงคาร หรือเต้าน้ำทอง หลั่งน้ำ แล้วพระราชทานให้ไป พวกพราหมณ์ดีใจมาก รีบนำมงคลหัตถี กลับแคว้นกาลิงคะ แต่ช้างมงคลก็ไม่สามารถ นำความเป็นสิริมงคล มันยังแคว้นกาลิงคะได้ แม้แคว้นกาลิงคะจะมีช้างมงคลแล้ว แต่ฝนก็ยังไม่ตกอยู่ดี พระเจ้ากาลิงคะ จะทรงแก้ไขสถานการณ์เหล่านี้อย่างไรต่อไป ก็ให้มาติดตามรับฟังกันต่อในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์